สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสนะคะ ตอนนี้ Nong Story ก็อยู่ที่ Hotel น้ำแข็งนะคะ Hotel Is Is Ice นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ ออกไปกินอาหารเช้านะคะ สวัสดีค่ะ หนาวมาก พื้นดินจะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ ดูค่ะสัญลักษณ์หลอดไฟ หลอดไฟจะเป็นหยดน้ำนะคะ หยดน้ำแข็ง นี่ค่ะป้าย บ้านจะสร้างด้วยไม้ทั้งต้นนะคะ นี่ค่ะ ไม้ทั้งต้น นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดิน <coughs> เดินออกจากโรงแรมน้ำแข็งนะคะ ไปทานอาหารเช้า อากาศหนาวมาก นี่ค่ะ ถนนหนทาง นี่ค่ะ ทางที่เราขับรถมา นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่อยู่กับ Nong Story by Day นะคะ ภาคเหนือของสวีเดน นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปทานอาหารเช้า อากาศหนาวมากวันนี้ หนาวกว่าเมื่อวานนะ นี่ค่ะ ร้านอาหาร นี่ค่ะ น้ำแข็งนะคะ จะจัดแบบนี้เลยค่ะ สวยงาม ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปทานอาหารเช้า นี่คือประตูนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพี่นงให้มาดูใหม่